ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ทำการกดที่ Wi-Fi Setting นะครับ ที่กล่องอุปกรณ์ AI ของเรานะครับ กด 5 วินาทีได้เลยครับ หลังจากกดแล้วนะครับ มาที่มือถือของท่านนะครับ ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ หา Wi-Fi ที่ชื่อขึ้นต้นว่า Smart Door นะครับ จับ Wi-Fi ตัวนั้นไว้ครับ เชื่อมต่อไว้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เชื่อมต่อแล้วก็กลับไปที่แอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดบวกที่มุมขวาด้านบนได้เลยนะครับ หลังจากกดบวกแล้วท่านจะเห็น Wi-Fi ที่ชื่อว่า Smart Door V2 นี่นะครับ ให้ท่านเลือกที่ บรรทัดนั้นได้เลยนะครับ เลือก Wi-Fi ในบ้านของท่านที่เป็นคลื่น 2.4 นะครับ และใส่ รหัส Wi-Fi ที่ถูกต้องเท่านั้นลงไปนะครับคลื่น 2.4 ชื่อนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ในขั้นตอนนี้เลยนะครับ ชื่อว่า WiFi Ai แล้วกันนะครับ กด Start Binding ได้เลยนะครับทำการ รอสักครู่นะครับ จะเด้งมาที่หน้า Wi-Fi ก็กด Back กลับไปนะครับ จะขึ้น Linking นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ลูกค้าอยู่ใกล้ เราเตอร์ไว้แล้วกันนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเป็นวิธีการ add Wi-Fi เข้าไปที่ตัวอุปกรณ์ของ AI เรานะครับ นะฮะเสร็จแล้วนะครับ จะเด้งกลับมาหน้าแอปพลิเคชันแบบนี้เข้าไปที่ชื่อ Wi-Fi นะครับ สามารถทดลองกดขึ้นกดลงได้นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนที่เราจะจูน นะครับ โทรศัพท์มือถือให้เข้ากับ มอเตอร์ AiAutomation ของทางบริษัทนะครับ ลูกค้าทำการไขมอเตอร์ได้เลยนะครับ กดที่คำว่า Study นี่นะครับ Study ปุ่มนี้เลยครับ 4 วินาทีจนมีเสียงดังตีดนะครับ หลังจากตีดแล้วให้ยกนิ้วออกแบบนี้ครับ กลับมาที่โทรศัพท์มือถือนะครับ กดขึ้นบนลงล่างได้เลยครับ กดขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างนะครับ ฮะทำการ Connect เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดปิดผ่านมือถือได้ทั่วโลกแล้วนะครับ AiAutomation ขอบคุณครับ